เพื่อนๆมาเด้อจ้า กินไก่ย่างไอ้ป่นปลาทูผักลวกผักต้มน้ำยายนิวแซ่บๆยั่วๆจ้ามาจ้าเฮ็ดสันๆหนึ่งดอกพี่น้องนี่มะกินกับผักลองเบิงบ่เคยกินนั่นป่นกับผักจักเทียมีแต่กินกับข้าวแต่มื้อนี้ลองเบิงดูเป็นจังไดแซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อพี่น้องลดหุ่นแซ่บๆผักแป้นมาเฮ็ดหยังกินลวกกินกับป่นกันนะหึลดหุ่นพี่น้องสิกลับไทยแล้ว